เวลา 17:11 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอภรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นางอันนาฮัมมาเกรน ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระราชสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรสวีเดนประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรสวีเดนประจำประเทศไทย นางอันนาฮัมมาเกรน เคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมการบริหารองค์กร กระทรวงการต่างประเทศ ราชอาณาจักรสวีเดนมาก่อน เวลา 17:15 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายแอนส์ วอฟกัง ไรโชซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีประจำประเทศไทยนายแอนส์ วอฟกัง ไรโชเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีประจำสาธารณรัฐเฮเลนิกมาก่อน เวลา 17:18 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายชองโกลด ปวงเบิร์ฟซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทยนายชองโกลด ปวงเบิร์ฟเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้ตรวจราชการใหญ่ด้านการต่างประเทศกระทรวงกิจการยุโรปและการต่างประเทศสาธารณรัฐฝรั่งเศสมาก่อน เวลา 17:25 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางสาวปิงคิดนีกรซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งแคนาดาประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งแคนาดาประจำประเทศไทยนางสาวปิงคิดนีกรเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีรับผิดชอบการบริหารจัดการลูกจ้างท้องถิ่นของแคนาดาในต่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศแคนาดามาก่อน เวลา 17:28 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางคอนสตันต์เชมวายีซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐซิมบับเวประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐซิมบับเวประจำประเทศไทยนางคอนสตันต์ชิมวายีเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐซิมบับเวประจำมาเลเซียด้วย เวลา 17:31 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางฟลอเรนซ์เบอร์คีอโคนอซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐกานาประจำประเทศไทย ในการมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐกานาประจำประเทศไทยนางฟลอเรนซ์เบอร์คีอโคนอได้ดำรงตำแหน่งเป็นข้าหลวงใหญ่สาธารณรัฐกานาประจำมาเลเซียด้วย
เวลา 14:58 นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ คณะพราหมณ์ที่ประกอบพระราชพิธีตรียัมพวายตรีปวายเฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของเครื่องพิธีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในโอกาสนี้พระราชทานเงินแก่พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณ ประธานพระครูพราหมณ์ด้วย
เวลา 8:14 น.วันนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังโรงเรียนเมืองพญาแลวิทยา อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ ทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ โอกาสนี้พระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแก่ปศุสัตว์จังหวัดชัยภูมิ 500 โดส เพื่อนำไปสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่สัตว์ เนื่องด้วยปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทย เป็นปัญหาสำคัญ ปัจจุบันยังไม่มียารักษา หากได้รับเชื้อจะเสียชีวิตในที่สุด การฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าตามวงรอบ จะเป็นการป้องกันไม่ให้เชื้อพิษสุนัขบ้าแพร่กระจายมาสู่คนได้ ในการนี้ทรงงานทางสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ผ่าตัดทำหมันให้สัตว์เลี้ยงของประชาชน และสัตว์จรจัดไร้ที่พึ่ง เพื่อควบคุมประชากรสัตว์ไม่ให้มีมากเกินความดูแล และยังเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าได้ดีที่สุด โอกาสนี้ทรงผ่าตัดทำหมันให้สุนัขจำนวน 18 ตัว สัตว์ทุกตัวได้รับการดูแลอย่างดี ตั้งแต่การให้ยานำสลบ การเฝ้าระวังสัญญาณชีพผ่านอุปกรณ์และเครื่องมือที่ทันสมัย เพื่อประเมินความปลอดภัยให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ การออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เป็นการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน เพื่อควบคุมประชากรสุนัข สร้างพื้นที่ปลอดจากโรคพิษสุนัขบ้า เชิงรุกในระดับท้องถิ่น โดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดชัยภูมิ เทศบาลเมืองชัยภูมิ กองพันทหารราบ มณฑลทหารบกที่ 21 และคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกันออกหน่วย ให้บริการทำหมันและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโดยวันนี้มีประชาชนนำสัตว์เลี้ยงและสัตว์จรจัดเข้ารับการฉีดวัคซีน 50 ตัว และผ่าตัดทำหมัน 161 ตัว สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงให้ความสำคัญในการสร้างความตระหนักรู้ โดยโปรดให้คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแก่ประชาชน มีรูปแบบการอบรมที่เข้าใจง่าย ซึ่งทุกภาคส่วนต้องร่วมมือบูรณาการ และนำไปขยายผลสู่ชุมชน พร้อมกับปลูกจิตสำนึกให้ผู้เลี้ยงดูแลสัตว์ดูแลสัตว์อย่างมีความรับผิดชอบ ไม่ทอดทิ้งให้กลายเป็นภาระสังคม ผู้สนใจสามารถสมทบทุนโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ด้วยการสนับสนุนเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์ติดตามรายละเอียดได้ที่แฟนเพจ Facebook ปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้า โดยมูลนิธิจุฬาภรณ์
วันนี้เวลา 19:05 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ซึ่งวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร น้อมนำหลักการดำเนินโครงการ To be Number One มาเป็นแนวทางในการสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด พัฒนานักเรียนให้ค้นพบตนเอง และนำสิ่งที่ถนัดมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในเชิงสร้างสรรค์ โดยชมรม To be Number One มีกิจกรรมเด่นคือ การรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในรูปแบบพี่สอนน้อง และรวมพลังเพชรน้ำดีต่อต้านยาเสพติด โครงการใครติดยายกมือขึ้น มีคณะกรรมการฝ่ายสอดส่องดูแลร่วมกับกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน สุ่มตรวจปัสสาวะและแหล่งมั่วสุมภายในวิทยาลัย ส่วนศูนย์เพื่อนใจมีหลักในการทำงานคือเพื่อนช่วยเพื่อนพี่ช่วยน้อง มีกิจกรรมให้คำปรึกษาพัฒนา EQ และกิจกรรมสร้างสุข เช่นการร้องเต้นเกมฝึกสมองและศิลปะประดิษฐ์ จากนั้นทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To be Number One ของจังหวัด แล้วพระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To be Number One กับพระราชทานเงินดังกล่าว แก่เลขาธิการมูลนิธิ To be Number One พร้อมพระราชทานกำลังใจและคำแนะนำแก่สมาชิก โครงการใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดกำแพงเพชรและพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One จากสถานศึกษาต่างๆ จากการดำเนินงานโครงการ To be Number One มา 21 ปี ส่งผลให้จังหวัดรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบยอดเพชรปีที่ 1 ชุมชนบ้านทุ่งมหาชัย มีสถานะเป็นทองปีที่ 3 โรงเรียนเรืองวิทย์พิทยาคมมีสถานะเป็นทองปีที่ 1 อำเภอเมืองและสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกำแพงเพชร มีสถานะเป็นเงินปีที่ 2 อำเภอทรายทองวัฒนา โรงเรียนบ่อแก้ววิทยา และเรือนจำกลางกำแพงเพชร มีสถานะเป็นเงินปีที่ 3 ชุมชนท่าไม้แดงวิทยาลัยอาชีวศึกษาภักดี พาณิชยการและเทคโนโลยี และบริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนสาขากำแพงเพชร เป็นต้นแบบระดับเงิน ชุมชนบ้านบ่อแก้วเป็นชมรมดีเด่นระดับประเทศ และยังได้รับรางวัลบุคลากรผู้ปฏิบัติงาน โครงการ To Be Number One ดีเด่น 9 คน มีเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To Be Number One Idol ระดับประเทศ 3 รุ่น และทีม To Be Number One ทีม Dancer ไซระดับประเทศ 1 ทีม ในการนี้ทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One ด้วย
เวลา 16:04 นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถไปในพิธีปฏิญาณตนและสวนสนามของยุวกาชาดเนื่องในงานวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทยประจำปี 2567 102 ปียุวกาชาดไทยณสนามสุพัชลาไสยกรีฑาสถานแห่งชาติซึ่งกระทรวงศึกษาธิการร่วมกับสภากาชาดไทยกรุงเทพมหานครกรมพละศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อระลึกถึงพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิตผู้ทรงสถาปนากิจการยุวกาชาดตลอดจนให้สมาชิกยุวกาชาดได้พัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรมรู้จักรักษาอนามัยของตนเองและส่งเสริมอนามัยของผู้อื่นรู้จักบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมและจงรักภักดีต่อชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ ในการนี้ประธานโล่พระราชทานแก่ยุวกาชาดดีเด่นประจำปี 2566 และอาสายุวกาชาดดีเด่นประจำปี 2567 และมีดำรัสแก่สมาชิกยุวกาชาดพร้อมกับทอดพระเนตรพิธีสวนสนามของยุวกาชาดและการแสดงชุดใต้ร่มพระบารมีเกียรติศักดิ์ศรียุวกาชาดไทย การจัดงานครั้งนี้มีสมาชิกยุวกาชาดร่วมงานประมาณ 10,000 คนกิจกรรมที่น่าสนใจอาทิการประกวดวาดภาพการประกวดเดินสวนสนามกิจกรรมพิเศษยุวกาชาดซึ่งตลอดเวลา 102 ปียุวกาชาดได้ดำเนินกิจการตามวัตถุประสงค์ให้สำเร็จผลเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่สังคมส่วนรวมเป็นอเนกประการ
เวลา 9:04 นาทีวันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลสังฆทานอุทิศถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์และผู้เคารพเลื่อมใสจัดขึ้นเป็นประจำทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือน สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 18 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามยุคที่ 4 พระราชอุปัธยาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระอุปัชฌายะของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบัน ประสูติเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2440 ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2531 ตลอดพระชนชีพได้ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อการพระพุทธศาสนา คณะสงฆ์และประเทศชาติ ทรงพัฒนาระบบการศึกษาชั้นสูงของคณะสงฆ์ไทย มีผลงานที่ทรงพระนิพนธ์ทั้งร้อยแก้วและร้อยกรองจำนวนมาก ทรงสร้างและประทานพระอุปถัมภ์แก่วัด สำนักเรียนพระปริยัติธรรม มหาวิทยาลัย โรงเรียน โรงพยาบาลและสถานศึกษา โดยเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2562 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดสถาปนาพระอัฐิ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ วาดวาสโน สมเด็จพระสังฆราช ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงชินวราลงกรณ์
วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี เลขาธิการและประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานเปิดหอศิลปวัฒนธรรม หัตถกรรมบนพื้นที่สูง ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการพัฒนางานหัตถกรรม รวมทั้งสืบสานรักษาต่อยอดองค์ความรู้ ภูมิปัญญา งานหัตถกรรมบนพื้นที่สูงให้ยั่งยืน มูลนิธิโครงการหลวงได้ส่งเสริมงานหัตถกรรมบนพื้นที่สูงมาตั้งแต่ปี 2535 มีชนเผ่าในพื้นที่ 12 ชนเผ่า มีงานหัตถกรรมที่เป็นภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่สำคัญได้แก่ ผ้าทอ ผ้าปัก เครื่องจักสานและเครื่องเงินที่มีอัตลักษณ์ประจำเผ่า ภายในจัดแสดงเทศกาลพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เครื่องมือการทอ ศิลปะวัฒนธรรมการแต่งกายแบบดั้งเดิม สู่รูปแบบร่วมสมัย ภาพวาดวิถีชีวิตชนเผ่ามองโกเลีย อายุกว่า 100 ปี หนังสือรวบรวมลวดลายผ้า จากฝีมือการปักผ้าของชนเผ่าปกากยอ อาข่าและม้ง ผลิตภัณฑ์จากกัญชง ผ้าทอขนแกะ และผ้าย้อมสีธรรมชาติการจำหน่ายผลิตภัณฑ์หัตถกรรมชนเผ่าอาทิ ตะกร้าอากากุของชนเผ่าลาหู ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญามีพระวินิจฉัยแนะแนวทางการตกแต่งตะกร้าด้วยหญ้าอีบูแค ถุงผ้าเครื่องนุ่งห่มจากเส้นใยกัญชง เครื่องประดับจากเครื่องเงินตุ๊กตาชาวเขา จากนั้นองคมนตรีเป็นประธานเปิดงานสีสันพันไม้หลากหลายวัฒนธรรม หัตถกรรมบนพื้นที่สูง ซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิด 72 พรรษาตระการตาพฤกษาโครงการหลวง ณ บริเวณสวนไผ่ ศูนย์ชนกาธิเบศรดำริ เพื่อเผยแพร่นวัตกรรมด้านพันไม้ของมูลนิธิโครงการหลวง สืบสานรักษาและต่อยอดองค์ความรู้ภูมิปัญญา ด้านงานหัตถกรรมบนพื้นที่สูง ถือเป็นครั้งแรกที่รวบรวมพันไม้เมืองหนาวจากยอดดอยลงมาให้ได้ชม รวมทั้งนิทรรศการความเป็นมาของพันไม้ดอก พันธุ์พืชพระราชทาน การเสวนา อัศจรรย์พันไม้เมืองหนาว และเวิร์กช็อปทำถุงผ้า eco print พวงกุญแจดอกไม้ ดอกไม้เรซิน การทำอาหารขนม และเครื่องดื่มจากดอกไม้กินได้ สาธิตการทำกระเบื้องดินขอแบบโบราณ การทำโคมและตุงล้านนา การแสดงดนตรี การแสดงชนเผ่า การจำหน่ายพันไม้ ปุ๋ยอินทรีย์ชีวพันธุ์ ผลิตผลและผลิตภัณฑ์จากโครงการหลวง โครงการส่วนพระองค์ หน่วยงานสนับสนุน และการจำหน่ายอาหารเครื่องดื่ม ในบรรยากาศสไตล์กาดมั่ว โดยจะจัดไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2567
ที่โรงเรียนคอลอกาเวอำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงยังชีพและสิ่งของพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี 1,000 ชุด ไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัย โดยมีว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เป็นผู้แทนรับมอบสิ่งของพระราชทาน พร้อมด้วยนายอำเภอศรีสาคร นายอำเภอรือเสาะ และผู้ประสบอุทกภัย ซึ่งต่างสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใย จังหวัดนราธิวาสเกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 ธันวาคม 2566 มีปริมาณน้ำฝนสูงสุดที่อำเภอรือเสาะ 477.4 มิลลิเมตร อำเภอศรีสาคร 334.4 มิลลิเมตร อำเภอศรีสาครได้รับผลกระทบ 6 ตำบล 35 หมู่บ้าน และอำเภอรือเสาะ 9 ตำบล 72 หมู่บ้าน มีบ้านเรือนราษฎรพื้นที่การเกษตร ปศุสัตว์ประมง และสิ่งสาธารณประโยชน์ ได้รับความเสียหายจำนวนมาก ซึ่งปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายลงแล้ว
ที่โรงแรมเลยพาเลส อำเภอเมืองจังหวัดเลย สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้จัดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการ เพื่อเผยแพร่ความรู้และการถ่ายทอดเทคโนโลยี ในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชน ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัย จากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานโดยมีนายชลิต มณิตยกุล รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ เป็นประธานเปิดโครงการ ซึ่งคณะสัตวแพทยศาสตร์ และคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านสุขภาพสัตว์ สุขภาพคน และการจัดการปัญหาสุนัขในชุมชน อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ผ่านการฝึกอบรมแบบบูรณาการ โดยมีผู้เข้ารับการอบรม 160 คน จังหวัดเลยมีประชากรสุนัขและแมวรวม 47,927 ตัว ได้ดำเนินการผ่าตัดทำหมัน 1,046 ตัว นอกจากนี้ยังมีการดำเนินโครงการสร้างและพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านโรคพิษสุนัขบ้าให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และอาสาปศุสัตว์เพื่อถ่ายทอดความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชน รวมถึงรู้จักวิธีบริหารจัดการปัญหาสุนัขจรจัดในชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสนองพระปณิธานในการขจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยอย่างยั่งยืน